บุคคลที่ไร้ค่าไร้ราคาเพราะไม่มีความดีไม่ได้มีความถูกต้องไม่ได้มีความยุติธรรมไม่ได้เห็นแก่องค์กรไม่ได้เห็นแก่ความเจริญของคนส่วนรวมจะเห็นแต่ประโยชน์ของตนเองมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังเวรกรรมทั้งหลายทั้งปวงก็จะเกิดขึ้นได้จากคนที่มีอาวุธอยู่ในมือมีอำนาจอยู่ในมือก็จะได้ใช้โดยที่ไม่มีใครขัดขวางไม่มีใครที่จะมาต้านทานไม่มีใครจะคัดค้านครึ่งกึ่งเป็นการทำอะไรตามอำเภอใจในที่สุดการขาดสติก็นำมาซึ่งความทุกข์ทรมานความเสียหายความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดๆก็ตามหากไม่ตั้งใจพิจารณาจริงๆแล้วเราจะต้องเจอปัญหาทั้งความทุกข์ในจิตใจคนทั้งหลายจะพากันเกลียดชังเมื่อหมดอำนาจเขาจะไม่ให้ความสนใจเขาจะไม่ให้ความรักเขาจะไม่ให้ความเคารพไม่ให้ความศรัทธาในที่สุดเขาก็จะกลับมาเป็นคนที่จะตำหนิติเตียนว่าเมื่อในยามที่เรามียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งมีอำนาจนั้นเราไม่ได้ให้ความยุติธรรมเราไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรเราไม่ได้เป็นผู้ที่เห็นแก่ส่วนใหญ่เราเห็นแก่ส่วนตัวเราทำอะไรตามอำเภอใจและอำนาจนี้จะหมดลงอย่างแน่นอนไม่มีใครจะเป็นอมตะที่จะมีอำนาจตลอดกาลตลอดเวลาไปได้พระพุทธเจ้าก็จึงได้เตือนว่าอย่าได้เป็นคน <coughs> หลงไหลเพลิดเพลินในตำแหน่งในยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าจะองค์กรเล็กองค์กรใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดๆทั้งทางโลกและทางธรรมอย่าได้ไปยึดติดอย่าได้ไปยึดมั่นอย่าได้ไปคิดว่าเรามีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้แล้วเราจะทำอะไรก็ได้เราก็เลยกลายเป็นผู้ที่สร้างเวรสร้างกรรมบางครั้งก็เกิดการกลั่นแกล้งรังแกหากไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการเยินยอไม่ได้รับการที่เอาอกเอาใจก็จะกลายเป็นกีดกันผู้อื่นนี่ก็แปลว่าผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้มีตำแหน่งมีความรับผิดชอบสามารถใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ในการให้คุณให้โทษคนอื่นได้หากเป็นที่ <coughs> พอใจและเป็นที่ถูกต้องก็เป็นเรื่องที่ไม่ เป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นความยุติธรรมไม่เป็นคุณธรรมไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์แล้วก็จะกลายเป็นเวรเป็นกรรมติดตัวเหมือนกับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงมีอำนาจในการพิพากษามีอำนาจในการตัดสินมีอำนาจในการชี้ถูกชี้ผิดแต่กลับใช้อำนาจนั้นเข้าข้างตัวเองเข้าข้างคนของตนเองเข้าข้างในสิ่งที่ตัวเองชอบและทำร้ายทำลายสิ่งที่เป็นฝั่งตรงกันข้ามนั่นก็แปลว่ากำลังสร้างวิบากกรรมให้กับตนเองเวรกรรมน่าจะติดตามมาทั้งในชาตินี้และในชาติถัดไปพระพุทธเจ้าจึงให้ระวังเมื่อมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งแล้วใดๆก็ตามให้ระมัดระวังอย่าได้ไปยึดติดว่าจะต้องอยู่กับเราตลอดกาลตลอดไปเราจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาจำกัดให้เราได้ชิมให้เราได้ใช้ให้เราได้เกี่ยวข้องเพียงชั่วครั้งชั่วคราวในที่สุดของสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะพัดพรากจากเราไป ทั้งทั้งที่เราไม่ปรารถนาจะให้พลัดพรากแต่ก็ไม่มีใครที่จะหักห้ามไม่มีใครที่จะต้านทานการเปลี่ยนแปลงได้บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจึงมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตยอมรับตัวเองไม่ได้จะต้องเป็นคนตกต่ำจะต้องเป็นคนที่ไม่มีอำนาจจะต้องกลายเป็นคนที่ไม่มีใครใส่ใจสนใจจะกลายเป็นคนที่ถูกประณามในการกระทำที่เคยทำผิดทำพลาดมาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะกลับเป็นหอกเป็นมีดเป็นของแหลมทิ่มแทงในอกในใจเพราะไม่ได้ทำความดีไม่ได้เป็นผู้ที่สร้างประโยชน์ไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่ในความถูกต้องยุติธรรมดังนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เตือนว่าลาภกับยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง <coughs> ต่างๆนี้ ฐานันดรต่างๆนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังรวมกระทั่งถึงเรื่องสรรเสริญคำสรรเสริญนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความผาสุกทำให้เกิดความภาคภูมิใจทำให้เกิดความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง มนุษย์ก็จึงต้องการคำสรรเสริญจากผู้คนทั้งหลายจากคนใกล้ชิดจากคนไกลจากทุกๆคนที่เกี่ยวข้องต้องการให้ทุกคนนั้นสรรเสริญว่าเราเป็นคนดีคนเก่งคนประเสริฐคนที่มีความหมายคนที่มีความสามารถ